Please mind the gap between train and platform.
การเดินทางก็สะดวกมากนะครับ คือลงรถไฟฟ้าจากสถานีบางยี่ขัน แล้วก็ เข้าซอยจรัลสนิทวงศ์สี่สิบหก เข้ามา ขับตรงเข้ามาเลยครับ พอมาเจอป้ายวัดทองทางซ้ายมือเราก็เลี้ยวซ้ายตามป้ายเข้าไปได้เลย แต่สำหรับถนนแคบๆแบบนี้นะครับ จะสะดวกที่สุดถ้าหากเราใช้รถจักรยานครับ ระยะทางตลอดทริปนี้ก็ทั้งไปและกลับไม่เกิน สี่ กิโลนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะเหนื่อยเกินไป เอาละฮะ ถึงวัดกันแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมขออนุญาตที่จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดสำคัญสำคัญอีกวัดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวัดใน ฝั่งธนบุรีที่มีพระพุทธรูปสวยงามมาก อาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักวันนี้ผมก็ พาทริปจักรยานเนี่ยเข้ามานำชม แล้วก็เป็นวัดโบราณรวมทั้งมีพื้นที่ประวัติศาสตร์นะครับ ที่สำคัญมากเลยแถวนี้ แถวนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นเขตของ กรุงเทพธนบุรีที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก่อนในยุคต้นๆนะครับ ตั้งแต่สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีเริ่มมาสร้างแล้ว ก็มีการขุด คูลัด จนเกิดกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายใหม่เนี่ยขึ้นมาแต่ว่า ชาวบ้านก็ยังอยู่ในฝั่งที่เป็น แม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิม ก็กลายเป็นคลองเล็กครับ ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ผมคิดว่าใบเสมาที่อยู่หลังพระอุโบสถเนี่ยดูจะเก่าที่สุด เพราะว่าตัวอกเราแล้วก็ตัวสามเหลี่ยมฐานเนี่ยก็ลืมเลือนไปมากแล้ว แต่ก็ยังคงความสวยงาม ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่มีความงดงามมากวัดหนึ่งครับ ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นพระอุโบสถหลังเดิมของวัดทองนะครับ ซึ่งจะมีพระพุทธรูปสำคัญเนี่ยวางอยู่ตรงส่วนกลางเนี่ยสามองค์ด้วยกัน พระพุทธรูปทั้งสามองค์เนี่ยถือได้ว่ามีลักษณะเฉพาะพิเศษที่สวยงามมาก เพราะว่า พระพุทธรูปทั้งสามองค์เนี่ย มาจากคนละยุคคนละสมัยกันทั้งสิ้นเลยครับ องค์แรกที่เห็นเนี่ยนะครับ พุทธลักษณะจะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปก ซึ่งอันเนี้ยดูจะมีความเก่าแก่โบราณพอสมควรเลย ที่เราเห็นเป็นผิวพุทธลักษณะข้างนอกเนี่ยนะครับ ก็มีการซ่อมแซมบำรุงกันมาแล้ว แต่ว่าเนื้อในเนี่ยนะครับ เป็นหินแกะสลักจากหินทรายสีขาว ซึ่ง ในเมืองไทยเนี่ยเราไม่ค่อยเจอหินทรายสีขาวนะครับ เรามักจะเจอแต่หินทรายสีชมพูนะครับ หรือว่าหินดานขนาดใหญ่ แต่ว่าหินทรายสีขาวเนี่ยอาจจะต้องนำเข้ามาจากทางเขมรหรือว่าทางฝั่งลาวโดยเฉพาะ แล้วก็ศิลปะบายนเนี่ยมันเป็นพุทธลักษณะตั้งแต่สมัยละโว ที่ ชาวขอมเนี่ยจะนิยมนับถือพระพุทธศาสนาในนิกายมหายาน ฉะนั้นแล้วต้องถือว่าพระพุทธรูปองค์นี้เก่ามาก แล้วก็มีการซ่อมบำรุงกันมาหลายครั้ง วัดทองเนี่ยได้ชื่อตาม พระพุทธรูปที่มีพระพุทธลักษณะสำคัญนะครับ ก็คือเป็นองค์ที่ทำจากโลหะสำริด กระไหล่ทองเป็นส่วนใหญ่ก็คือว่ามีเนื้อปริมาณที่เป็นสีทองเนี่ยอยู่จำนวนมาก พระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ถ้าเราถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย จะไม่ใช่ช่างในเขตภาคกลาง หรือว่าไม่ใช่ช่างในส่วนที่เอ่อเป็นช่างหลวงของกรุงรัตนโกสินทร์เลย พุทธลักษณะเนี่ยเราจะเจอหลายองค์ด้วยกันก็คือจะมีลักษณะพระเศียรเนี่ยจะใหญ่กว่า ตัวเป็นปกตินะฮะก็หมายความว่ามักจะวางอยู่ในฐานที่สูง ซึ่งเป็นธรรมชาติของการ วางพระพุทธรูปประธานในโบสถ์ขนาดใหญ่ จะวางพระพุทธรูปไว้ในพื้นที่สูง แล้วก็มีพระเกศมาราเนี่ย เป็นเปลวเพลิงแหลมชี้นะครับ อันนี้มองได้ง่าย ถ้าผมเดาไม่ผิดพระเกศเนี้ยถอดได้ ปกติแล้วนะครับ พระพุทธรูปที่มาจากกลุ่มของ เอ่อพื้นที่ล้านช้างนะครับ จะมีการเปลี่ยนพระเกศเนี่ยในทุกฤดู เช่นฤดูฝนก็จะมีพระเกศแบบหนึ่ง ฤดูหนาวแบบหนึ่ง ฤดูร้อนก็จะมีพระเกศอีกแบบหนึ่ง พระพุทธรูปอาจจะมีประวัติยาวนาน มากกว่าวัดนี้ อย่างมาก อาจจะมีประวัติย้อนขึ้นไปได้ถึง หกเจ็ดร้อย ปีเลย เพียงแต่ว่าการชะลอมาในช่วงศึกสงครามสมัยรัชกาลที่หนึ่ง นะครับ ที่อัญเชิญพระแก้วมรกตลงมาเนี่ย ต่อจากนั้นอีกหลายอีกหลายสิบปีที่มีสงครามกับทางฝั่งล้านช้างเนี่ยก็มีการอัญเชิญพระพุทธรูปเนี่ยนำลงมาอีกหลายองค์เลย นี้น่าจะเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปสำคัญของล้านช้าง แล้วก็ถูกอัญเชิญ แล้วก็มอบต่อส่งมาให้ที่วัดทองแห่งนี้ครับ ถือว่ามีพุทธลักษณะที่งดงามมากเลย ซอยจรัญสี่สิบหกนี่นะครับแต่เดิมเนี่ยโค้งเนี่ยจะเป็นโค้งที่วิ่งเข้าหาสถานีรถไฟ บางบัวทอง ทางนี้จะเป็นต้นทางของสถานีนะครับทำให้ถนนเนี่ย ถนนใหม่เนี่ยค่อนข้างจะคดโค้งไปมาแต่ก็ยังมีบ้านเก่าที่เคยอยู่สถานีรถไฟสาย วัดลิงขบถึงบางบัวทองเนี่ย ถือว่าเป็นสถานีชุดที่สามของกรุงเทพนะครับ เป็นสถานีรถไฟชุดที่สามที่เป็นของเอกชนทำให้ มีความเจริญเติบโตในย่านนี้เนี่ยเป็นอย่างมากคนรุ่นเก่าโบราณเนี่ยอาจจะจำได้ว่าสถานีวัดลิงขบอยู่ที่ไหนนะครับแต่ถ้าให้ผมคาดเดาวันนี้เนื่องจากรางรถไฟถูกรื้อถอนไปหมดแล้วผมก็คาดเดาว่าอยู่ที่ตรงโรงเรียนของวัดบวรมงคลนี่เลยเถอะครับเป็น เป็นจุดกำเนิดของสถานีรถไฟครับ
รถไฟเส้นนี้ได้เชื่อมชาวพระนคร เข้ากับ จังหวัดนนทบุรีได้อย่างรวดเร็ว โดยมีการขนส่งสินค้า ไปมาระหว่างคลองมหานาคถึงคูพระนครปากคลองเทเวศน์และก็ส่งต่อขึ้นรถไฟไปนนทบุรีพร้อมทั้งรับก้อนอิฐที่ใช้ในการสร้างพระราชวังและก็พระตำหนักกลับเข้าสู่พระนครอย่างรวดเร็วครับ
ครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นสถานที่เก่าแก่โบราณอีก ที่หนึ่งนะครับ เดิมเนี่ยคาดว่า คนไทยได้อาศัยอยู่ในย่านนี้จนกระทั่งมีสงครามครั้งใหญ่ของเอ่อ กรุงศรีอยุธยาก็เลยมีการอพยพกลุ่มชาวมอญเนี่ยเข้ามา ทดแทนอีกชุดหนึ่ง กลุ่มชาวมอญที่อพยพเข้ามาอยู่ในย่านของวัดบวรมงคลเนี่ยนะครับก็ได้มีการสร้าง พระเจดีย์ให้อยู่ใน ส่วนของริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งบริเวณนี้เราก็ได้มีการปรับปรุงให้เป็นสวนของ ถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าด้วยแต่ปัจจุบันก็อาจจะดูเสื่อมโทรมลงไปบ้างนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเข้ามาเท่าไหร่จริงๆแล้วเจดีย์มอญองค์นี้เนี่ยถือว่าเป็นพระเจดีย์มอญที่มีความงดงามตระการตามากนะครับผมอาจจะไม่ได้เจาะเข้าไปในรายละเอียดของวัดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งซึ่งจะต้องข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา วันนี้ก็เลยขอติดไว้ก่อนในเรื่องของประวัติของวัดบวรมงคลหรือวัดลิงขบ เรือเริ่มออกจากท่าแล้วนะครับ หน้าก็จะมีป้ายวัดบวรมงคลเนี่ยให้เราเห็นอยู่ ซึ่งเป็นป้ายขนาดใหญ่นะครับรวมทั้งบริเวณนี้ก็ยังเป็นอู่จอดเรือของเรือด่วนเจ้าพระยาด้วย วิวสวยงามมากนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งพักร้อนอยู่ใน บ้านบรรทมสินธุ์นะครับ ก็เรียกในชื่อภาษาอังกฤษว่าเดวามานัวครับ เป็นสถานที่ที่ปรับปรุงแล้วก็ตกแต่งไว้อย่างสวยงามมาก ก็เป็นสถานที่ร่มรื่น เหมาะแก่การมาพักผ่อนทานกาแฟหรือว่ารับประทานอาหารเป็นอย่างมากนะครับ ที่ผนังก็จะมีประวัติของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระจันทบุรีนฤนาถเขียนอยู่แล้วก็บอกอยู่นะครับ ในบริเวณนี้ก็จะมีตำหนักหลายหลังนะครับ ส่วนที่ผมยืนอยู่ก็เป็นพระตำหนักใหญ่ ซึ่ง ในช่วงเวลานั้นเราก็มีการใช้ช่างจากอิตาลีจากฝรั่งเศสนะครับ ที่เข้ามาช่วยกัน สร้างสรรค์ความสวยงามให้กับ กรุงเทพมหานคร โดยการมีการสร้าง วังให้กับเจ้านายหลายๆพระองค์นะครับ โดยวังนี้เนี่ยจะมีเสาแบบดอริกและก็โคธิกนะครับ ทำให้ เรามีความรู้สึกว่าเป็นยุโรปแล้วก็มีคุณลักษณะพิเศษเหนือกว่าบ้านไทยทั่วๆไปในยุคสมัยเดียวกันครับ สังเกตซุ้มโค้งนะครับ แล้วก็แต่ท่านก็ไม่ลืมว่าจะมีพระพุทธรูปเนี่ยประดิษฐานอยู่ตรงกลางของ ของเอ่อจุดที่เป็นห้องรับแขกแห่งนี้ ส่วนชั้นบนนะครับก็ต้องมีงานพิเศษ หรือว่ามีนักท่องเที่ยวนัดหมายเป็นพิเศษโดยมีจำนวนสักนิดหนึ่งถึงจะเปิดให้ชม ห้องบรรทมชั้นบน แล้วก็ห้องรับรองชั้นบนได้นะครับ แต่แค่มาในนี้ก็สวยงามมากแล้ว เราแวะผ่านมารับประทานอาหารหรือว่าทานกาแฟกันนะครับ แล้วก็ไม่ลืมที่จะถ่ายรูปติดไม้ติดมือกลับไป คุ้มค่าจริงๆครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตพักผ่อนแล้วก็เราพบกันในทริปหน้านะครับ
ครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับ มาแล้วของมาเสิร์ฟแล้วครับ บ๊ายบาย
ภาพนิ่งภาพภาพนิ่งต้องปั๊มไหม
เอ อี ดี โฟร์